Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางวันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดมาฝากกันนะ ต้องวันนี้ต้องขออภัยแฟนๆใน YouTube นะสำหรับเมื่อวานที่ Lottobanban ไม่ได้ลงคลิปนะคะ คือไม่สะดวกในเรื่องอินเทอร์เน็ตอีกแล้วค่ะ ไม่ได้แก้ตัวนะ มันเป็นจริงๆค่ะนะคะ Lottobanban ก็ พยายามจะลงแนวทางให้ในไลน์แล้วนะคะ หมายถึงว่านอกห้องนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนกับ Lottobanban เนี่ยก็จะเห็น Lottobanban โพสอะไรไปเนาะวันนี้ก็ยินดีด้วยนะสำหรับใครที่เอาไปปรับใช้ปังๆเนาะทุกคนนะคะ เอาละนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแนวทางวันที่สิบเก้าและยี่สิบแล้วแล้วต้นบ้านก็เห็นบางคนเอาแนวทางของวันที่สิบเก้าเนี่ยไปไปเอ่อลอง ลองลงทุนวันที่ยี่สิบนะคะ ก็ทุกคนปังมากใช่ไหม ตรงๆเลยแปดสองเจ็ดใช่ไหมคะ เอามาลองดูกันไวๆก็ได้ค่ะทุกคนนะก่อนไปวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พิเศษของเราก็จะได้เจ็ดหนึ่ง นะ ถ้าใครเล่นของถ้าใครเอาไปลงทุนของวันนี้นะคะ ส่วนปกติเนี่ยไม่ได้เลยนะทุกคนนะหกห้าแปดห้าไม่มีเลยนะคะ ส่วน VIP เนี่ยสองหกเรามีแน่ค่ะสองหก สองหกอันนี้สองเจ็ดก็มีทุกคนนะ แตกสามตัวด้วยนะคะ เอ้าปังกว่าวันที่สิบเก้าอีกนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะ แล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นนะคะ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบที่ไม่ได้ลงคลิปไปนะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ เอาล่ะวันนี้ก็มีตารางมาฝากกันเช่นเคยนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ กลับมาแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้นบ้านจะ search รูปนะคะ search รูปของวันที่ยี่สิบให้ดูนะคะ เผื่อใครอยากจะดูตารางของวันที่ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวจะ search รูปให้ดูตรงนี้เลยนะคะ search รูปนะคะ บอกตัวเองด้วยทุกคนจะได้ไม่ลืมนะคะ อืม ตารางของวันที่ยี่สิบก็จะประมาณนี้นะคะ เด่นสามเก้านะ เมื่อวานนี้ต้นบ้านโพสในไทม์ไลน์นะคะ ส่วนในห้องก็ปังมากนะคะ แล้วต้นบ้านฟันเจ็ดสองเจ็ดสามไปนะคะ อืม มาดูค่ะตารางกันวันนี้นะคะ ตารางของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีตามนี้เลย สำหรับใครที่อยากเข้าห้องก็ไลน์ Lotto จี เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสิบแปดนะคะ วันนี้ก็พยายามเคลียร์ไลน์แล้วทุกคนนะคะ หนึ่ง ศูนย์หกนะคะ ตารางของวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์หก ห้าสี่สามทุกคนนะคะ หนึ่งศูนย์หกห้าสี่สามเรามาเจาะกันเลยค่ะนะคะ ก็จะได้หนึ่งห้านะ หนึ่งสี่ หนึ่งสามนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม แล้วก็มีหก ห้า หก สี่ หก สามนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะคิดถึงกันไหมคะ <laughs> ขออภัยจริงๆทุกคนโอ้ย ปวดหัวปวดหัวทุกคนมันไม่สะดวกสบายเหมือนบ้านเราจริงๆนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะทุกคน แบบทุกคนบ่นบ้านเรามากแต่จริงๆบ้านเรามีข้อดีหลายอย่างนะที่เมืองไทยก็คืออินเทอร์เน็ตไว ทุกคนคือเมืองนอกเนี่ย อาจจะมีความสะดวกสบายในด้านอื่นต่างกันแต่ว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยบ้านเราชนะชนะทุกประเทศในบนโลกใบนี้ทุกคนอ่าจริงๆอ่าจริงอันนี้เรื่องจริง คือ unlimited ไม่พอแถมแบบ เต็มเปี่ยม speed อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงบ้านเรามากกลับไทยไปทีไรแล้วแบบโอ้พระเจ้าฉันได้กลับบ้านฉันแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนจริงเน็ตไวมาก ถ้าเทียบกับยุโรปแล้วอื้อหือ อย่างว่าทุกคนคนยุโรปเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ตกันเท่าไหร่ทุกคนก็เล่นอยู่แต่เขาไม่ค่อยจะอะไรมากนะคะ มาดูกันนะคะก็สำหรับ หลักศูนย์กับหลักสามก็จะมีเป็นศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สามหลักศูนย์ก็หลักหลักสามก็มีหนึ่งสาม ศูนย์สาม หกสามนะทุกคนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ ส่วน ตัวกันนะคะตัวกัน ตัวกันก็จะมีหลักหกหลักเก้าแน่นอนค่ะก็จะมี ห้าเก้า สี่เก้า สามเก้านะคะห้าเก้า สี่เก้า สามเก้านี่คือตัว กันนะคะเดี๋ยวมาดูตัวสาม แนวทางสามตัวกันนะคะเดี๋ยวเราต้นมาจะจับใน นี้ให้นะคะ อืมนะคะมาดูกัน มันน่าจะมาตำแหน่งตำแหน่งเดิมนี่แหละทุกคนนะคะเนี่ยตำแหน่งนี้ทุกคนอืม อ่ะศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เก้าเป็นไง ศูนย์เออหก หกสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ อืม สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งแล้วก็ เออ ศูนย์หนึ่งห้าอ่าทุกคนจับในตารางให้สักหกชุดเนาะเอาไว้ไปปรับใช้กันนะคะแล้วต้นบ้านก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ทุกคนจริงๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเอาไปปรับใช้ในเรื่องหุ้นนะคะบางคนทักมาบอกว่าอืมแนวทางฮานอยเนี่ยเอาไปปรับใช้ที่หุ้นได้ไหมแล้วต้นบ้านก็ไม่เคยได้ดูหุ้นเช้าเลยทุกคนเพราะว่าแค่ ฮานอยเนี่ยต้นบ้านก็คิดแบบเหนื่อยแล้วนะอันว่ากันตรงๆนะคะแต่ว่าตัวหุ้นเนี่ยถ้าเอาไปปรับใช้ได้ก็ลองดูนะคะ ประมาณนี้ทุกคนนะคะ ขออภัยอีกครั้งจริงๆนะคะขออภัยจริงๆนะคะสำหรับใครที่ทักไลน์มาอยากจะเข้าห้องจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเราต้นบ้านจะกลับไปตอบหลังจากลงคลิปเลยนะคะก็ สำหรับวันนี้ต้นบ้านบ้านลาไปก่อนนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ